หลังจากนายฮุนเซนเปิดสนามบินแห่งใหม่ ชื่อสนามบินเตโช เพื่อหวังดึงนักท่องเที่ยวมาจากไทย กลับพบว่าสนามบินเงียบสงัด เครื่องบินแทบไม่ลงจอด และนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ปรากฏ มีเพียงพนักงานและชาวเขมรบางส่วน ที่มานั่งรอขอทานจากนักท่องเที่ยว แม้สนามบินจะใหญ่และทันสมัย แต่ภาพขอทานชาวเขมรกลับเด่นชัดที่สุด สำนักงานข่าวล้อนกาวกัมพูชารายงาน
นะพี่น้องคิดการใหญ่นะพี่น้องสร้างสนามบินนะพี่น้องที่ใหญ่ที่สุดนะในโลกคนว่าเนาะ ฮุนเซนคิดการใหญ่จริงๆนะพี่น้องแต่ ความสามารถแค่ขี้เล็บนะพี่น้องสร้างสนามบินเนี่ยถือว่าเป็น ไปอวกาศเลยเนาะเขาบอกว่าสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งพอได้เปิดนะพี่น้องสนามบินเนี่ยบรรยากาศดูแล้วก็เป็นสนามบินที่ได้มาตรฐานเนาะสนามบินที่ใหญ่เนาะแต่หนึ่งที่เห็นมีแต่ขอทานนะพี่น้องสนามบินใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะพี่น้องไร้การบินเนาะมีแต่ขอทานนะที่ไปอยู่ตรงนั้นขอทานยังไงเขมรนะพี่น้อง ช่วงนี้ถ้าถ้ามีเปิดบริการแบบนี้คือขอทานนี่จะเข้าไปเยอะมากเพื่อมาขูดรีดนักท่องเที่ยวพี่น้องมาขอข้าวขอน้ำจากนักท่องเที่ยวมีแต่ขอทานเขมรนะพี่น้องที่ไปใช้บริการเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งอะไรครับพี่น้อง ความสามารถเท่าขี้เล็บนะพี่น้องคิดไปถึงอวกาศมันเลยส่งผลสะท้อนให้กับสมเด็จเดโชฮุนเซนกลับมาว่าสร้างเพื่ออะไรสถานที่ตรงนั้นเนี่ยพี่น้องนอสนามบินนะไกลจากพนมเปญนะประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรแล้วตรงบริเวณที่สร้างสนามบินก็จะมีแต่ทุ่งนาเนาะแล้วก็จะเป็นชนบทเนาะไม่ใช่ในเมืองนะพี่น้องซึ่งบรรยไม่รู้ว่าเอาความคิดมาจากไหนที่จะ ทำแบบนั้นนะซึ่งลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นทุนจีนนะพี่น้องถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถือว่าประมาณ โดยโดยประมาณนะพี่น้อง หนึ่งพัน งบประมาณที่เอามาสร้างเนี่ยพี่น้อง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะพี่น้องโอ้โห หนึ่งพัน กว่าล้านนะพี่น้องที่เขามาทุ่มทุนแน่นอนว่า หนึ่งในนั้นไปที่ไหนมันก็เป็นทุนของรัฐบาลจากจีนเลยพี่น้องที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือที่หวังผลประโยชน์จากฮุนเซนเนาะซึ่ง กรณีนี้ใครมาใช้บริการมีแต่ขอทานนะพี่น้องต้องหน้าแหกที่เปิด ถือว่าเป็น ใหญ่นะก็ยอมรับว่าใหญ่แต่สิ่งที่เห็นเลยคือจะมีแต่ขอทานนะพี่น้องมีแต่ขอทานมีแต่ไอ้พนักงานในเขมรนั่นแหละพี่น้อง จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะแล้วใครจะมาเที่ยวมาเที่ยวเพื่ออะไรเนาะในเขมรเนี่ยไม่ได้มีสิ่งสนใจเหมือนประเทศไทยนะไม่ได้มี ไอแรงจูงใจที่จะมาเที่ยวเออไปเที่ยวเนี่ยจะได้รับบริการดีไหมเนาะจะสะดวกสบายไหมมาก็มีแต่ขอทานเขมรนะพี่น้องเด็กๆคนแก่ เพื่ออยากได้นะพี่น้องอยากได้เงินจากนักท่องเที่ยวมารีดไถนักท่องเที่ยวไม่มีการควบคุมสิ่งเหล่านี้นะพี่น้อง ทำให้ ไม่มีนักท่องเที่ยวมามีอยู่แน่มีที่ไหน เปิดสนามบินใหญ่ก็จริงพี่น้องแต่มีแต่ขอทานเพราะว่าความสามารถเท่าขี้เล็บนะพี่น้องแต่ไปเนี่ยถึงอวกาศเลยนะความคิดถึงอวกาศเขาบอกว่าจะมีคนเข้ามาเที่ยวเนี่ย ต่อปีหนึ่งพี่น้องห้าสิบกว่าล้านคนเนาะบรรจุได้ต่อปีหนึ่งมาเที่ยวเนี่ยโอ้โห นี่คือความคิดของคนเขมรนะพี่น้องเขาคิดการใหญ่การไกลเนาะแต่ไม่ได้มองภาพรวมว่า นักท่องเที่ยวจะมาเพื่ออะไรนะถ้านักลงทุนเนี่ยอาจจะว่าไปอย่างนักลงทุนจีนนักลงทุน ประเทศที่ให้เปิดเนาะที่เขมรเปิดให้เข้ามาเขามากอบโกยในบ้านคุณเนาะแน่นอนว่าเขาก็จะเข้ามาแต่มันไม่ได้ละไม่ได้เยอะเนาะไอ้นักลงทุนน่ะส่วนนักท่องเที่ยวอ่ะ เขาจะเข้ามาเพื่ออะไรเนาะเข้ามาก็โดนขูดรีดนะซึ่งยังไม่ได้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซ้ำนะแต่เป็นคนขอทานมาขูดรีด เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเขาก็เลือกมาประเทศไทยดีกว่า เนาะไม่ต้องแย่งหรอกว่าจะแย่งนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย เอาการที่คิดว่าจะแย่งเนี่ยเอาไปพัฒนาเนาะ ไปพัฒนาเขมรนะให้มันดีกว่า ซึ่งบ่าวยอดได้ดูแล้ว เนาะไทยไม่ได้แย่ง แต่คนเขารู้ว่าไปที่ไหนจะมีท่องเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะและก็เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยขึ้นชื่อเนาะในด้านความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเนาะพี่น้องในการเผยแพร่ทุกอย่างสามารถถ่ายวิดีโอได้ทุกจุดเนาะ ซึ่งต่างจากเขมรหนึ่งแหละวิดีโอที่อาจจะไม่ดีไม่ได้โปรโมทให้เขาเนี่ยเขาไม่ได้ที่จะสนับสนุนนะพี่น้องเขาไม่ได้ที่จะสนับสนุนนะ เขาจะ ห้ามเลยเนาะถ้าคนใดโปรโมทไม่ดีเขาก็จะไม่ให้ถ่ายเลย ไม่ใช่ว่าเออจุดนี้ไม่ดีเนาะ นักท่องเที่ยวเนี่ยมารีวิวเนาะมารีวิวมันไม่ดีไปปรับปรุงแก้ไขเขาจะไม่คิดแบบนี้ไม่เหมือนคนไทยที่บางบางคนต่างชาติเนี่ยมาเห็นยังทึ่งนะ ขนาดบ้านเมืองเขาเนี่ยเจริญกว่าประเทศไทยก็ต้องยอมรับแต่เขาก็ยังมามาดูโอวัฒนธรรมมารยาทเนาะสังคมคนไทยเนี่ย มัน world class มันแบบว่า ชาวโลกเห็นแล้วอ่ะต้องจดจำเพราะว่าประเทศเดียวในโลกนะที่ทำได้เหมือนประเทศไทยคือเจอผู้คนนะพี่นะ ผู้ใหญ่ผู้เล็กเล็กน้อยนะพี่น้องก็สวัสดีนะสิ่งที่นักท่องเที่ยวภูมิใจประทับใจมาเที่ยวประเทศไทยคือการขอบคุณสวัสดีนะ ประเทศไทยทำได้ถามว่าสปป.ลาวมีไหมมีแต่มันมีน้อยเนาะไปทุกพื้นที่ทุกเขตทุรกันดารอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเห็นเนี่ยเด็กรู้จักไหว้เนาะ คือเอาของให้ก็ไหว้เนาะพี่น้องคือจะมีระเบียบในจุดๆนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถนนหนทางเนาะในการสัญจรไม่ว่าจะเป็นนักเที่ยวต่างชาติที่เป็น backpacker บ้างที่เนาะที่ไปตามชนบทเนาะก็ถนน สุดเส้นสุดสายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยล้วนแต่เป็นถนน ที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยมองถนนเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่เข้ามาแล้วนะ เขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ในการบินมีใครบ้างมีขอทานขอทานเขมรลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็จะไปอยู่ในจุดจุดนั้นเพื่อสร้างรายได้นะเพื่อเพิ่มมูลค่าอาชีพของเขาเพราะหนึ่งอาชีพคนเขมรเนี่ย อาชีพน่าจะมีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ทำอาชีพขอทานขนาดอยู่เขมรเองนะยังมาขอทานในประเทศไทยนะแต่พอคนไทยจับได้ก็ดีอวดเก่งบอกว่าเนี่ยด่าคนไทยทั้งที่มากราบไหว้เนาะนบเยาะเยาะเยาะเพื่อจะขอทานเขมรเนี่ยไม่ได้มีศักดิ์ศรีหาอะไรนะพี่น้องมีแค่เงินเนาะสามารถซื้อได้ทุกอย่างแต่พอคุณไม่มีเงินเขาจะเหมือนงูเห่านะเขมรเนี่ยเขาจะแว้งกัดหลังของคุณเนาะซึ่งเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้เนาะมายศพูดเลยแหละว่าคนในโลกเนี่ยไม่มีใครไว้ใจเขมรนะพี่น้องเพราะว่าเขมรเนี่ยเลี้ยงไม่เชื่องกินดีอยู่ดีนะพี่น้องทำงานในประเทศไทยกินดีอยู่ดีแต่ไม่มีจิตสำนึกนะสำนึกบุญคุณเพื่ออะไรทำไมถึงบอกว่าสำนึกบุญคุณเนาะเขาไม่รู้จักสำนึกบุญคุณด้วยซ้ำนะพี่น้องเขมรเนาะก็สมแล้วที่ความคิดเขาได้แค่นี้นะพี่น้องได้ขี้ปะติ๋วขี้ปะต้อยขี้ปะต้อยขี้ปะติ๋วอยู่นี่แหละพี่น้องเอาสำหรับผู้ใดคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์นี่กะคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ